Hello ยี่สิบการคุณคิวเกมเมอร์นะโอเควันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ BR Mod และผมก็ได้แขกรับเชิญคุณทอมมี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค แล้ววันนี้เราจะมา เล่นเอาชีวิตรอดเนาะ
ครับ
เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟ BR Mod จะเป็น mod เดี๋ยวให้ดูเลย mod ปืน mod ปืนเยอะแยะกดตัว G ไม่ได้อีกฮะ โอเค ผมจะปลด game mode ตัวเอง โอเค เดินมา เฮ้ย ไปไหนคุณทอมมี่
เดินเล่นครับ
ทางนี้ครับ ไปสร้างบ้านกัน
เฮียหิว
อ้าว
หมู
หมู คนนี่ก็มาถึงก็หมูเลย
เมียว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 นั่นไงเห็นไหมเราเมียวหมูมาเลยโจ
อูดไม่ใช่เหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะ
อูดไม่ใช่เหรอ อูดโอ้โห วัวไก่ โอ้โห ครบเลย
เป็นไงบอกแล้วลองเมียวลองเมียวหมูมา
ครบเลย ครบเลยครับพี่น้องครับ โอเค ผมจะเป็นคนตัดไม้แล้วกัน คุณหาอาหารไปก่อน ตัด
วิชาหมัดเมาต่อยหมูตายสยบพิฆาตจักรวาล
อุ้ยเจ็บมืออ่ะ แม่งต่อยต้นไม้ฮะ จะโคตรเจ็บมือเลย
คนดูจะหาว่าเราบ้าวะเนี่ยเหี้ย
มั้ง โทษทีนะครับ ก็ ตรงหน้าคลิปจะมีคำเตือนนะครับ
อีไปไหน
คุณอาจจะเอ้ย อะไร มี quest มี quest ไหม quest
ไม่มีครับ
ไม่มี เดี๋ยวผมจะเขียนเดี๋ยวผมจะเขียน quest part ที่2นะ ผมจะเขียน quest ไว้ part ที่2ผมจะเขียน
หาของนู่นนี่นั่น ก่อนอื่นหาอะไรย่างก่อนดีไหมรู้สึกว่าตอนนี้ค่าความหิวเหลือ3
เดี๋ยว คุณก็ฆ่าตัวตายสิครับ
เป็นความคิดที่ฉลาด
ครับ ผมฉลาดมากครับ
น้ำ
ผมซาดิส ไก่เอาตูดมานี่กูจะลอยตูดมึง ทุย ต้นไม้ ต้นไม้ครับ คุณต้นไม้ครับ ผมขอ ไม้คุณเยอะๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้ ได้เลยอะน้อง ทุย คนที่อะไรจะคุยกับต้นไม้ได้ ใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าผมคุยกับน้ำอยู่
นั่น
ผมใช้กระแสจิตอยู่
นั่น เพอร์ซี่เหรอครับ คุณเป็นเพอร์ซี่เหรอ อ้าว ตายห่า อ๋อคุณ
เป็นไงล่ะคุยกับน้ำได้ชีวิตใหม่ เป็นการไอ้นี่รูปแบบใหม่ เป็นการรักษาชีวิตคุยกับน้ำ
เอ้ยผมมีไม้หนึ่งชุดแล้ว จะสร้างบ้านตรงไหนดี เดินไปไกลๆก่อนแล้วนะ
อืมแถวนี้แหละ
ตรงนี้มันใกล้สเปาเกิน
อะไร
เราต้องเตรียมตุนไม้นะก่อนเดี๋ยวผมขอครับ ขวานหน่อย ขอย้ำนะครับผมจะ ไอ้นั่นไม่ได้
คืออะไร
ผมจะใช้ขวานไม้ไม่ได้นะ เพราะใช้ทีไรนะแม่งเป็นเวดีทุกทีเลยเดี๋ยวกูไปขอขุดหินก่อนแล้วกัน ชิบหายแล้วตอนกลางคืนแล้วครับพี่น้องครับ
ไม่กลัวไม่เคยกลัว
เพราะ
เราเป็นใคร
<coughs> เราเป็นไมค์เอ้ยเราเป็นสตีฟครับ
ใช่เราสตีฟเคยกลัวอะไรไหมไม่เคย
เคย
กลัวอะไร
creeper <laughs> อ้าวเงิบเงิบเลยสิท่า คลิปนี้ก็จะมาเอาประมาณสัก ไอ้คลิปนี้ก็จะเอาแบบให้ บรรลุภารกิจก็คือเราจะสร้างบ้านกันก่อน
เมื่อกี้คิวสร้างกล่องขาวแล้วใช่ปะ
กล่องแล้วก็ทราบแล้วทราบแล้ว ตอนนี้กำลังขุดหิน
เออแล้วกูจะสร้างมันทำไมวะ
แล้วตอนเนี้ย หัวใจกูอะลดไปโคตรเยอะเลยกระโดดตกลงมาในไอ้นั่นถ้ำ
เกิดจากความโง่ส่วนบุคคลไม่เหมาะกับการลอกเลียนแบบ
โอ้ แล้วผมจะขออนุญาต TP นะครับ ไม่นั้นผมตายหาเนี่ยผมขึ้นไม่ได้ครับโอเคครับ เอา มึงก็อยู่ใกล้ๆกูเลยนี่หว่า
อืม
ก็อยู่ข้างล่างเนี่ย ตกลงไปในถ้ำเฮ้ยอย่าเพิ่งทุบ บอกว่าอย่าเพิ่งทุบ
<laughs> ทันแล้ว
เอ้ยเราจะเอาที่นี่ปักถิ่นฐานก่อนแล้วกันนะเพราะมันมีไฟด้วยใครปักวะอยากรู้ โหมีห้องด้วยไอเยสเท่
คนรอก็ต้องมาปักไว้แน่ๆ
โหเราจะขอปักถิ่นฐานเราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยภรรยาผมออนมาแล้วโอ้สุดยอด
นั่น
ออนไกลได้เลย
ในเซิร์ฟเรามีแค่2คนนะครับ
ถ้ามีมากกว่านั้นก็ผีแล้วนะฮะ
ใช่ครับแล้วผมคุยกับใครอยู่ครับเนี่ยผีเหรอทุย
ก็บอกสองคนก็เนี่ยสอง
ไม่ละ3
จริงเหรอ
อุ้ยผีหลอกไอ้เหี้ย
จริง
เฮ้ยใครมาใครมา โอ้โห
ดูครับแป๊บนะเดี๋ยวมา
โอเคครับ
ขอตัวแป๊บนึง
เราปักหลักถิ่นฐานกันอยู่ตรงนี้นะทุกคน
หือ ฮัลโหล อ้าวงง
แดง อู้ซอมบี้ อู้ เพราะตอนนี้คุณทอมมี่ก็ไม่อยู่นะครับ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยไม่ตายรอด รอดไม่รอด รอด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  โอเคครับ เดี๋ยวคุณทอมมี่ครับ กลับมาครับว่าคุณทอมมี่เขาไปไหน มาด่วน โอเค ผมบอกคนไปแล้วเขาไปแล้วเขาคงน่าจะโทร มา โห ตอนนี้ขออาหารด่วนครับ ขออาหารด่วนครับ ด่วนจี้เลย จี้ด่วนด่วน โอ้โห อาหารหมดครับ ตอนนี้อาหารหมดครับ คุณช่วย อาหารหน่อยครับ ขอกินน้ำหน่อยครับ ไปไหนเลยครับคุณโทมี่ โอเค ก็ ภารกิจของเราก็ลุล่วงมาแล้วเนาะ ได้บ้านปักหลักถิ่นฐาน <coughs> ผมก็จะครับ เรียกมา โอเค วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะเราได้ปักหลักถิ่นฐาน แล้ว เอ๊ะ หรือว่า เราจะเผาก่อน เราต้องเผาก่อนดีกว่า เผาเนื้อหมูดิบ <coughs> โทษทีนะครับ เพราะ ผมไม่สบาย โอเค บ้านเสียงดัง ผมขอแดกเนื้อหมูก่อนนะครับ เนื้อหมู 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 สำหรับใครที่อยากจะแคสกับผม กับเอาชีวิตรอดกับผมนะครับ ก็ มาได้ที่ ตรง เนียบลิงก์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้ description นะครับ โอเค เอาให้หมด โอเค ภารกิจเสร็จลุล่วง โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ